ได้ได้แกเดี๋ยวฉันจะรีบไปจ้ะจ้ะจ้ะ ป้าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ยป้าเลยเหรอพี่ก็พอมั้ง
ค่ะพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อืมไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะมันอยู่ดีๆมันก็ดับไปอ่ะเธอดูเป็นไหมล่ะเธอมาช่วยฉันดูหน่อยสิ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวหนูช่วยดูให้นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปสตาร์ทดูนะคะดูไหมว่าติดไหม
โอเคนะเดี๋ยวฉันลองไปสตาร์ทดูนะ หูยเก่งจังเลยหนูติดแล้วอ่ะดีใจจังเลยขอบคุณเธอมากนะ ขอบคุณเธอมากเลยเดี๋ยวไว้ฉันจะตอบแทนเธอทานอาหารกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะอ๋อพอดีขั้วไฟมันหลวมอะค่ะอ่าอย่าลืมไปเปลี่ยนด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะหนู
ค่ะโชคดีนะคะ
ค่ะ
ลี่ทำไมแกมาป่านนี้อ่ะ รู้ไหมมันเลทไปตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะทำไมแกไม่รู้จักรักษาเวลาเลยอ่ะ
ฉันขอโทษนะแกที่ฉันมาช้า พอดีฉันมีปัญหานิดหน่อยอะ
ถ้าโปรเจกต์นี้มีปัญหา แกต้องรับผิดชอบ ไปเราเข้าไปหาท่านประธานนกกันเถอะ
ขอโทษนะคะ พอดีว่านัดท่านประธานนกไว้อะค่ะ วันนี้มีคุยเรื่องงานโปรเจกต์ของพวกเราอะค่ะ
ท่านประธานนกไม่อยากพบพวกคุณ เชิญกลับไปได้เลยค่ะ
เออ แต่ว่าพวกเรายังไม่ได้พบท่านประธานนกเลยนะคะ
ท่านประธานนกไม่อยากเจอพวกคุณ ไม่อยากร่วมงานกับบริษัทของพวกคุณ กลับไปได้เลยค่ะ
ขอเวลาฉันนิดหน่อยได้ไหมคะขอให้ฉันได้พบท่านประธานนกก่อนแล้วฉันจะอธิบายให้ท่านได้ฟังเองค่ะ
ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องรอ เชิญกลับไปได้เลยค่ะ
เออ แตงกวา
เพราะแกคนเดียวเลยอะลิลลี่ แกมาสายมาช้า ทำให้ท่านประธานนกอะเขาไม่อยากคุยโปรเจกต์พร้อมกับพวกเราอะ
ฉันขอโทษนะแตงกวา คือ เดี๋ยวฉันจะรอท่านประธานตรงนี้ก่อนเธอกลับไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันได้พบท่านประธานแล้วฉันจะอธิบายโปรเจกต์ของเราให้ท่านประธานฟัง
แกจะมีปัญญาอะไรลิลลี่ เขาไม่ต้องการพบพวกเราอะ ฉันไม่น่ามาร่วมหุ้นบริษัทกับแกเลยอะ ต่อไปนี้ เราขาดกัน ฉันจะออกไปตั้งบริษัทของฉัน
แตงกวา
แล้วเราจะมาเป็นคู่แข่งกัน มาดูกันว่าฉันกับแก ใครจะได้ดีกว่ากัน
แตงกวาเดี๋ยวสิฟังฉันอธิบายก่อน แตงกวา
อ้าว คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ออฟฟิศเขาปิดกันหมดแล้วเขาเลิกงานกันแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว กลับไปเถอะค่ะ
อ้าวลี่ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เอาคิว <laughs> เอาแล้วเธอเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ใช่ แล้วว่าแต่ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พอดี ฉันเอาโปรเจกต์ของบริษัทของฉันมาเสนอให้ท่านประธานนกไทยอ่ะ
อืม
แต่ว่า ท่านไม่อนุญาตให้ฉันเข้าพบ
ถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยไปคุยแล้วก็ช่วยไปนัดท่านประธานนกให้มาพบเธอเอาไหม
จริงเหรอ คิวพูดจริงเหรอ ขอบคุณนะที่เธอจะช่วยฉันน่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้า ถ้าได้คำตอบยังไงเธอรีบโทรแจ้งฉันได้เลยนะ
ได้ได้
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันขอตัวกลับก่อน แล้วยังไงเราเจอกันนะ
โอเค โอเค
ขอบคุณนะ
ท่านประธานครับ
หึ
พอดีว่าเพื่อนผมจากบริษัท แอล แอล Queen อยากจะขอเข้าพบท่านประธานครับ
อ๋อบริษัทนี้เหรอฉันไม่ขอร่วมงานกับคนแบบนี้นะ ขอโทษจ้ะหนู
โห ป้า เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ เพราะลิลลี่ไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
จะเข้าใจผิดได้ยังไงชื่อบริษัทมันก็บอกอยู่แบบนั้น
แต่ผมมั่นใจนะครับท่านประธานว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ยังไงผมอยากให้ท่านประธานเชื่อใจผม และขอให้เพื่อนของผมเข้าพบท่านประธานด้วยนะครับ
โอเคโอเคงั้นฉันจะลองเชื่อใจเธอดูสักครั้งนะอืม
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลลี่ ท่านประธานนกยอมรับนัดลี่แล้วนะ
จริงเหรอคิว เธอพูดจริงนะ ประธานนกให้ฉันเข้าพบได้แล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยลี่เข้ามาได้เลย
ได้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 
โอเค แล้วเจอกัน
ได้จ้ะแล้วเจอกันเพื่อนขอบคุณนะ
อ้าวที่เธอคนนั้นนี่ที่ช่วยฉันไว้มาทำอะไรที่เนี่ย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อ่ะ นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
<laughs> พอดีหนูเอาโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทของหนูมาเสนองานที่นี่ค่ะ
อืม อ้าวแล้วนี่ทำไมไปไหนกันหมดปล่อยให้เธอรอตั้งนานแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ ครั้งที่แล้วหนูมาสาย หนูก็เขาก็รอหนูเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เจอกันแล้วเหรอครับ
อ๋อ
ลี่ นี่คือท่านประธานนก เจ้าของบริษัทนกไทยนะ ท่านประธานครับ ส่วนนี้คือลี่เพื่อนของผมเองเจ้าของบริษัท
อืม
แอล Queen ครับ
เอ๊ะ แต่วันนั้นไม่ไม่ใช่คนนี้นี่
ผมถึงบอกไงครับว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
อื ม
ท่านประธานนกอยู่นี่นี่เอง หนูจะเอาโปรเจกต์มาเสนออะค่ะ
แล้วคนนี้เป็นใครอะคะ
อ๋อ คนนี้เป็นหุ้นส่วนเก่าของหนูค่ะ
อ๋อ เธอนี่เอง ไหนล่ะโปรเจกต์ของเธอ
นี่ค่ะ เออเออ ท่านประธานจะจะไม่อ่านเลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นสำหรับคนอย่างเธอ ฉันมั่นใจว่าเธอจะไม่ทำให้บริษัทของฉันเนี่ยผิดหวังแน่นอน
แต่แต่ว่า เออโปรเจกต์หนูก็น่าสนใจนะคะ ดีกว่าของลีตั้งเยอะอะ ลองดูก่อนนะคะ
ไม่ ไม่จำเป็นสำหรับเธอไม่สมควรได้รับการช่วยเหลือจากใคร ไปลิลลี่ เราไปคุยเรื่องโปรเจกต์ใหม่กันดีกว่าเนาะ
ท่านประธานคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านประธาน